เจอคอมเมนต์แซะแรงแค่เพศลูกจะทำให้มันยากทำไมไม่วายโดนแซะแพทริเซียโน๊ตวิเศษจัดปาร์ตี้เฉลยเพศลูกคนแรก กลับเจอดราม่าคอมเมนต์แซะแรงจากที่สาวแพทริเซียกู๊ดที่จูงมือแฟนหนุ่มไฮโซโน๊ตวิเศษ เข้าสู่ประตูวิวาห์มั่นหมายตามประเพณีไทยไปแล้ว ส่วนพิธีฉลองมงคลสมรส ได้จัดขึ้นวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมากับงานแต่งสุดเรียบหรูและได้ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่ กับการมี baby ซึ่งตอนนี้ท้องแล้วจ้าและได้โพสต์ภาพชุด baby มีทั้งเสื้อรองเท้าและหมวกครบชุดเตรียมความพร้อมกับการเป็นคุณแม่สุดๆ พร้อมเผยภาพอัลตราซาวด์ลูกครั้งแรกและยังมีสามีที่น่ารักมีคุณพ่อโน้ตคอยดูแลไม่ห่าง ซึ่งทางสาวแพทริเซียนั้นก็ได้เผยว่าแพ้ท้องแต่รอบเดียวคนอื่นแพ้ท้องอยากของเปรี้ยว น้องแพ้ท้องอยากกินแต่ของหวาน enjoy กับอาหารขั้นสุด ล่าสุดแพทโน้ตก็ได้จัดปาร์ตี้ฉลองกันเล็กๆ พร้อมเฉลยเพศลูกจากการตัดเค้กและผลปรากฏว่าลูกคนแรกของตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์เป็นลูกสาวนั่นเอง ท่ามกลางหลายคนแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง แต่ก็ดันมีชาวเน็ตรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นแซะทั้งบอกว่าแค่เพศลูกเขาจะทำให้มันยากทำไมครับ เพศก็มีแค่หญิงกับชายบ้างก็ตัดพ้อบอกว่ามีตังอ่ะเนาะทำเอาชาวเน็ตบางคนก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับอาทิงงคนที่ชอบมาโพสต์ตัดพ้อบอกว่ารวยเนาะมีตังเนาะก็คือ ตัวเองไม่มีทำไม่ได้ก็เลยยินดีกับคนอื่นไม่ได้เลย ผมไม่ได้เป็นแฟนคลับใครนะ ผมแค่มองว่าแทนที่จะมาตัดพ้อเอาเวลาความคิดไปหาเงินทำให้ตัวเองดีกว่าที่เป็นอยู่ดีไหมแล้วอาจจะเข้าใจมากขึ้นว่าความสุขเงินมันซื้อได้นะครับอ่ะประเภทแบบเม้นมีตังเนอะมีตังฉันก็เอาค่ะ เพราะเงินเท่านั้นที่ not everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินจบเนอะฮ่าฮ่าฮ่าใดๆคือเรื่องของเขานะคะ จริงๆไม่เกี่ยวว่ามีเงินมากเงินน้อยแค่มีครอบครัวกับเพื่อนก็จัดเล็กๆได้ไม่ต้องหวือหวาคนท้องจะได้ไม่เครียด อะไรที่มีความสุขก็ทำไปเถอะ ชีวิตมีเรื่องให้คิดเยอะแล้ว หัดยินดีกับคนอื่นบ้าง อย่ามัวแต่คิดแค่มุมของตัวเองอยู่แต่ในกะลา ถ้าไม่ได้เดือดร้อนจ่ายให้เขาก็ไม่ต้องสาระแน เป็นต้น